แสงดาว หญิงสาววัย ยี่สิบ ปี ยืนนิ่งอยู่กลางห้องนอนในบ้านไม้เก่าแก่ของเธอ แสงไฟสลัวสลัวส่องจับภาพในมือที่เธอกำแน่นไว้ นั่นคือรูปถ่ายเก่าๆ ที่เธอถ่ายกับม่าแท้ๆอย่างฟ้าใส ตอนที่เธอยังเป็นเด็กตัวเล็กๆ อยู่ในทุ่งนาที่หางดง ใบหน้าของแสงดาวฉายแววเศร้าสอยอย่างเห็นได้ชัด เธอพึมพำกับตัวเองเบาๆ ด้วยความเจ็บปวดที่ฝังลึกในใจ แม่ ทำไมแม่ถึงทิ้งหนูไปจากแม่โจ้ ทำไมแม่ไม่รักหนูเหมือนที่แม่คนอื่นรักลูกของเขา เสียงเคาะประตูขัดจังหวะห้วงความคิดของเธอ น้าอ่อนผู้เป็นที่พึ่งและเป็นข้าราชการครูอยู่ที่โรงเรียนในหมู่บ้านแม่โจ้ ก็เดินมาเรียกเธอไปกินข้าว แสงดาวลูก ตื่นหรือยังจ๊ะ ลงมาทานข้าวได้แล้ว วันนี้อากาศดีดีน้าอ่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงใจดี แสงดาวเก็บรูปถ่ายซ่อนไว้ แล้วเดินไปหาน้าอ่อนที่ห้องครัว น้าอ่อนจัดสำรับกับข้าวพื้นเมืองอย่างแกงฮังเลและน้ำพริกอ่องให้ วันนี้มีแกงฮังเลโปรดของลูกนะ กินเยอะๆจะได้มีแรงไปทำงานที่ร้านกาแฟในตัวเมืองน้าอ่อนพูด แสงดาวพยักหน้าเบาๆ แต่ก็ยังคงมีสีหน้าซึมเศร้า น้าอ่อนสังเกตเห็นจึงเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง เป็นอะไรไปลูกดูซึมๆนะ ไม่มีอะไรค่ะนะ แค่คิดอะไรเรื่อยเปื่อย แสงดาวตอบ ยังคิดถึงเรื่องแม่อยู่ใช่ไหมน้าออนเอ่ยถามอย่างรู้ทัน แสงดาวก้มหน้าเงียบน้าออนจึงถอนหายใจและพูดว่า หนูรู้ไหม แม่เขาก็ไม่ได้อยากทิ้งหนูไปจากแม่โจ้หรอกนะ เขา เขามีเหตุผลของเขา เหตุผลอะไรคะนะ เหตุผลที่ทำให้แม่ต้องทิ้งลูกตัวเองไปตั้งแต่ยังเล็กๆ แล้วไปอยู่ในตัวเมือง แสงดาวถามด้วยแววตาตัดพ้อน้าออนลังเลเล็กน้อย มันเป็นเรื่องยาวนะลูก เอาไว้หนูโตกว่านี้อีกหน่อยนะจะเล่าให้ฟังนะ หนูโตพอแล้วค่ะนะ หนูอายุ ยี่สิบ แล้วนะ นะเป็นข้าราชการครูนะสอนหนูมาตั้งแต่เด็กนะต้องบอกหนูได้สิคะ แสงดาวยืนกราน แต่น้าออนก็ยังคงส่ายหน้าอย่างอ่อนใจ ไม่กล้าบอกความจริงที่เจ็บปวด แสงดาวทำงานเป็นพนักงานร้านกาแฟเล็กๆ ในย่านนิมมานเฮมินของตัวเมืองเชียงใหม่ วันหนึ่งนนท์เพื่อนชายคนสนิทของเธอแวะมาหา แสงดาว งานเป็นไงบ้างวันนี้ นนท์ถาม ก็เรื่อยๆนะนนท์นายมาทำอะไรที่นี่ แสงดาวตอบ มาหาเพื่อนไง เห็นหน้าซึมเลยแวะมาหา นนท์บอก แสงดาวเผยรอยยิ้มเล็กน้อย นายก็พูดไป ฉันเป็นห่วงนะ ในขณะเดียวกันที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ฟ้าใสผู้เป็นแม่ของแสงดาวกำลังนอนป่วยอยู่บนเตียงอย่างผอมซูบและอ่อนแรงน้าออนในชุดข้าราชการครูเข้ามาเยี่ยม เป็นไงบ้างฟ้า อาการดีขึ้นไหมน้าออนถามด้วยความเป็นห่วง ก็ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะออน ฉันคงอยู่ได้อีกไม่นานแล้ว ฟ้าตอบได้เสียงแหบแห้ง อย่าพูดแบบนั้นสิฟ้า แกต้องสู้สิน้าออนถึงกับน้ำตาคลอ ฉันสู้มามากพอแล้วออน ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ฟ้าพูดด้วยความอ่อนล้า แล้วแสงดาวล่ะ แกไม่คิดจะเจอหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้ายหรอ เขาอยู่ที่แม่จ้อก็เป็นห่วงแกมากนะน้าออนเอ่ยชวน ฟ้าใสหลับตาลงน้ำตาไหลริน ฉัน ฉัน ไม่กล้าเจอหน้าลูกหรอกออน ฉันมันแม่ที่ไม่ดี ทิ้งลูกไปตั้งแต่ยังเล็กๆ ฉันไม่มีสิทธิ์ไปพบเขา แสงดาวเขาอยากรู้ความจริงนะฟ้า ว่าทำไมแกถึงทิ้งเขาไปจากแม่โจ้น้าออนพยายามคะยั้นคะยอ ฟ้าใสลืมตาขึ้นมองเพดาน ฉัน ฉันถูกบังคับให้แต่งงานกับคนที่ฉันไม่ได้รัก ครอบครัวฉันที่แม่โจ้ยากจนมาก เขาเสนอเงินก้อนใหญ่ให้แลกกับการที่ฉันต้องไปจากลูก แล้วไปอยู่ในตัวเมือง ฉันไม่มีทางเลือก ฉันต้องทำเพื่อความอยู่รอดของครอบครัวฉันน้าอ่อนร้องไห้ด้วยความสงสารพี่สาว บอกแสงดาวทีนะออน ว่าแม่รักเขามากแค่ไหน แต่แม่ไม่มีทางเลือกจริงๆ แม่ขอโทษ ขอโทษที่ทำให้ลูกต้องเจ็บปวด ฟ้าใสกำชับ ก่อนจะไออย่างรุนแรงน้าออนรีบเข้าไปพยุง เมื่อกลับมาถึงบ้านที่แม่โจ้น้าออนในชุดข้าราชการครูที่เพิ่งกลับมาจากโรงเรียน ก็ตัดสินใจเล่าความจริงทั้งหมดให้แสงดาวฟังอย่างละเอียด แสงดาวนั่งฟังเงียบๆใบหน้าซีดเผือด แม่ของหนูถูกบังคับแต่งงานเพื่อช่วยครอบครัวที่แม่โจ้ แม่เขาไม่มีทางเลือกจริงๆนะ แสงดาว เขาไม่ได้อยากทิ้งหนูไปจากบ้านเราเลยนะน้าอ่อนเล่าด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย น้ำตาของแสงดาวไหลพราก ความโกรธที่เคยมีเริ่มคลายลงกลายเป็นความสงสาร แม่ แม่ต้องเจออะไรมาบ้างนะ ทำไมหนูถึงไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย แสงดาวพึมพำ แม่เขาไม่เคยอยากให้หนูรู้เรื่องนี้ เขาอยากให้หนูมีชีวิตที่ดี ไม่ต้องมาจมปลักกับความทุกข์ของเขาน้าออนปลอบ แล้วตอนนี้แม่เป็นยังไงบ้างคะ แสงดาวถามด้วยความเป็นห่วง หมอบอกว่า แม่คงอยู่ได้อีกไม่นานแล้วแหละลูกน้าออนตอบเสียงสั่นเครือ แสงดาวตกใจรีบลุกขึ้นทันทีน้าออน พาหนูไปหาแม่ที่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลยค่ะ แสงดาวเดินทางมาถึงห้องผู้ป่วยในโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ เธอเดินเข้าไป เห็นฟ้าใสนอนหลับตาอยู่บนเตียง ใบหน้าซีดเซียว เธอเดินเข้าไปใกล้ๆและคุกเข่าลงข้างเตียง แม่ แสงดาวเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ฟ้าใสลืมตาขึ้นช้าๆ เมื่อเห็นแสงดาว ดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความตกใจและดีใจ เธอพยายามยกมือขึ้นลูบหน้าลูกสาว แสงดาว ลูกแม่ ฟ้าใสพูดด้วยเสียงแผ่วเบา แสงดาวจับมือแม่และก้มลงจูบ หนูมาแล้วค่ะแม่ หนูขอโทษที่หนูเข้าใจแม่ผิดมาตลอด น้ำตาของฟ้าใสไหลอาบแก้ม แม่ต่างหากที่ต้องขอโทษลูก ขอโทษที่ทิ้งลูกไป ไม่เป็นไรแล้วค่ะแม่ หนูเข้าใจแล้ว หนูรักแม่นะคะ แสงดาวกล่าวอย่างจริงใจ แสงดาวกอดฟ้าใสแน่น ฟ้าใสยกมือขึ้นลูบหลังลูกสาวอย่างแผ่วเบา เป็นสัมผัสแห่งความรักที่แสงดาวโหยหามาตลอดชีวิต แม่ก็รักลูกนะ รักมากที่สุด ฟ้าใสกระซิบแผ่วเบา จากนั้นฟ้าใสก็หลับตาลงอย่างสงบ ลมหายใจแผ่วลงเรื่อยๆ แสงดาวยังกอดแม่ไว้ น้ำตาไหลพรากไม่หยุด แสงไฟค่อยๆหรี่ลง เหลือเพียงแสงสลัวที่ส่องจับสองแม่ลูกที่โอบกอดกันเป็นครั้งสุดท้าย